สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอย วันที่ 5 นะคะสถิติเดิมกันเลยค่ะ สถิติเดิมวันที่ 4 นะคะ ก็ได้ไปเยอะอยู่นะคะ ทุกท่านฮานอยพิเศษใบแยกค่ะ ใบแยกก็เข้าอยู่นะคะ เน้น 1 ก็ได้บนค่ะ 031 มาค่ะ อันนี้ก็ตัวว่าตัวเจาะข้างล่างนี้ก็ยังเจาะไม่เข้าเหมือนเดิมค่ะ ยังไม่ค่อยช่ำชองค่ะ แต่ว่าตัวเน้นตัวรูทอย่างเงี้ยค่ะ วิ่งชัวร์ๆนะคะ ตัวไหนทางเจ๊เน้นให้จะคือจะออกตลอดเสมอนะคะ แล้วก็สำหรับใบฮานอยปกตินะคะ เมื่อวานก็ได้บนไปเหมือนกันค่ะ เบิ้ลที่แนะนำให้ติดเบิ้ลไปก็ได้เบิ้ล55 บนนะคะ ก็อย่างที่บอกคลิปก่อนหน้า เวลามีหามหลังวันนั้นก็จะออกเบิ้ลบนตลอดนะคะ อันนี้ก็ได้ 8 กับ 5 ไปนะคะ 8 อยู่หลักร้อย แล้วก็ 5 ก็เป็นตัวเบิ้ลนะคะ เน้น ส่วนตัวล่างปกติไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าดีค่ะ ก็ตรงเลยค่ะ วันฮานอยปกติวันที่ 4 นะคะ ก็ถัดมาค่ะเป็นฮานอยมัดรวม ใบมัดรวมให้วิ่งรูด 1 หรือ 4 ไปนะคะ เน้น 8 เอ้ยไม่ใช่โทษทีค่ะ 1 หรือ 8 ค่ะ ตัวเน้นเน้น 8 นะคะ ก็เข้าค่ะ ทั้ง2นอยค่ะ พิเศษแล้วก็ปกตินะคะ ทั้งเบิ้ลเลยนะคะ เมื่อวานใครตามก็คือเข้าทุกใบเลยนะคะ ทุกท่าน ยิ่งใบมัดรวมเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ทั้ง2ใบค่ะ นี้ก็ดีใจกับทุกท่านด้วยนะคะ ของวันที่ 4 ค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะ ตัวเบิ้ลก็เจาะเข้าให้ค่ะ ทุกท่าน 55 ค่ะ แล้วก็เน้นย้ำว่าเบิ้ลมาแต่บนด้วย ก็ได้จริงๆค่ะ ทุกท่านไม่ผิดหวังค่ะ ค่ะ มาดูวันที่ 4 วันที่ 5 กันค่ะ วันที่ 5 นะคะ ก็ใบพิเศษก่อนนะคะ ใบแยกก็คือตัวเน้นวิ่งรูด 1 หรือ 8 นะคะ ตัวเน้นก็คือ 8 นะคะ หลัก 8 ก็ยังตามตัวเดิมของวันที่ 4 อยู่นะคะ ทุกท่าน ก็คือคิดว่าน่าจะมาแน่นอนค่ะ ตัวเดิม แล้วก็หลัก 1 1 นะคะ มีตัวเจาะอะไรบ้างนะคะ มาดูค่ะ 10 12 13 14 ค่ะ แล้วก็ 19 เอ้ย 18 ค่ะ โทษทีค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกท่าน ของใบพิเศษนะคะ ใบพิเศษก็รู้สึกมันจะแอบเบิ้ลอยู่นะคะ เห็นในสูตรนะคะทุกท่าน งั้นเดี๋ยวตามเบิ้ลกันอีกนิดนึงนะคะ พิเศษ อันนี้เดี๋ยวขอกลับมานะคะ จะแก้นะคะ น่าจะเบิ้ล 1 ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ พิเศษลองตามเบิ้ลดูนะคะ เบิ้ลเบาๆนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ฮานอยปกตินะคะ ทุกท่าน มีวิ่งรูด5หรือ2นะคะ ตัวเน้นก็คือเน้นให้5นะคะ เน้นให้5นะคะ แล้วก็ตัวเจาะนะคะ มาดูกันเลยค่ะขอยึด2วันนี้ก่อนนะคะ วันที่4ว่าเลขชอบออกตามหลังมากเลยค่ะ ก็คือจะกลับมาเลยค่ะ แล้วก็หลัก2ก็จะมีนะคะ 21 23 25 24แล้วก็28ค่ะ แบบนี้ค่ะ หลัก2นะคะ ตัวเน้นคือเน้น5นะคะ ค่ะ มาดูใบมัดรวมค่ะ ใบมัดรวมขอยกจาก ตัวหลัก5แล้วก็ตัวเด่นของปกติกับพิเศษมานะคะ ตัวเด่นปกติ อันนี้คือ8ค่ะทุกท่าน นี่ค่ะใบมัดรวม ใบมัดรวมนะคะ แล้วก็ เบิ้ลก็จะมีตามนี้ค่ะ เบิ้ลตัวนี้น่าจะเข้าพิเศษนะคะ ปกติไม่น่าจะมาอีกวันหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ว่าเลขมันมีเข้ามีหลุดนะคะ ของวันที่5เดือน9นะคะ ก็ จะมีประมาณนี้ค่ะแนวทาง ก็ดีใจกับทุกท่านนะคะ ของเมื่อวานวันที่4ก็ได้กันไปเฮงๆรวยๆนะคะ วันนี้ก็ เฮงๆรวยๆกันเหมือนเดิมเลยค่ะทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามไปถึงคลิปนี้นะคะ แล้วก็ คนที่เข้ามาใหม่ก็กด กระดิ่งติดตามช่องและให้กำลังใจด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ